โอ้อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตา
อันนี้อันนี้เฟลน่าจะคุ้นเคยอยู่นะอันนี้สเก็ตแลนด์ สวัสดีครับเกสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อทำไมเสียงเหมือนเพิ่งตื่นอ่ะแท้งหรอ
ครับ
อ่ะคือง่ายๆพี่ผมอะนอนตีห้าอ่ะผมนอนตีห้าเสร็จแล้วผมไปงานโรงเรียนลูกอ่ะเจ็ดโมง แล้วผมกลับถึงบ้านอะสี่โมงเย็นแล้วผมเพิ่งตื่นหกโมง
โอเคสวยแต่ไม่ได้เมาเนาะ
ไม่พอครับ
เออวันนี้เขามีงานอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะไปเห็นลูกไปอ่านพีซงพรีเซนต์อยู่
งานวันวันศาสตร์สีอะไรก็ไม่รู้ครับ
เออ เฮ้ยวันนั้นใช่บอสเขือป่ะนะที่มาน่ะ
วัน ใช่ครับ
อุ้ย ของจริงขนลุกเลยเนี่ยเจอตัวจริงเลย เอฟ ซี ครับ
วันนั้นก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> เอออ่ะเมื่อกี้รู้เรื่องแล้วล่ะก็นั่นแหละผมขอกระท่อมสามหมื่นกัญชาสามหมื่นนะแล้วก็เดี๋ยวแลกกับ support ไปก็คือเงินสี่สิบล้านบัตรสี่สิบใบหรือถ้าอยากจะได้เป็นทรัพยากรเอาไปดุนดวงเอาก็เป็นบัตรแปดสิบใบก็ได้แต่แล้วเลือกได้เลยครับเลือกได้เลย
อ๋อเลือกได้เลยใช่ไหมครับ
บัตรแปดสิบใบหรือว่าเงินสี่สิบบัตรสี่สิบ
คือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไอ อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่รู้ว่าของมันดีไหมอ่ะพี่ตา
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ะจริงๆนะต้องไปไอ้ต้องไปถ่ายฟ้าฟ้าไม่รู้มันลงยังอ่ะ ฟ้ามันก็
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอขอขอ
คือไอ้ฟ้าเป็นหนึ่งคนที่เลือกบัตรแปดสิบแต่ว่าที่เหลือเลือกเงินสี่สิบบัตรสี่สิบผมก็ไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันถึงใบล้านเปล่าหรือว่าล้านกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าราคามันก็มีเปลี่ยนแปลงเนาะลองลองไปหาปรึกษาดูนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ตาแป๊บนึงนะ
พี่ต้าบอกแก่เก็ตขึ้น stream หน่อยชอบบิดคนดูเอา
ค่ะโอ้โห ไม่ครับก็พักผ่อนไงครับวันนี้
เอาก่อนนะ อ่ะโอเคเอาต่ออันนี้เขาชื่อโมจิอันนี้ชื่อบังยีนะเฟลนี้ชื่อบังยี
โม
บังยีบังยี
คุณโมจิคุณบังอะไรนะ
อ่า บังยี
ยี
บังยี
อันนี้ ไอ้แจ๊ะ
เจาะแจ๊ะแฝดจุมจิ๋ม
จอแจ๊ะ แล้วก็จิ๋มจิ๋มแจ๊ะไอ้แจ๊ะจิ๋มจิ๋มอยู่ไหนมันจิ๋มไหมอยู่แถวนี้ปะ
ไอไอไอเจไอไอจิมลาแฟนมาหา
จอแจ๊ะ
อ๋อแฟนมาหาเลยลางาน
อ๋อ
อันนี้ยุพินยุพินอยู่เปล่า
จอแจ๊ะ
ยุพิน
พิน
ว่าไง
อันนี้นี่นี่นี่ไอเฟลเฟลเนี่ยเฟลเขาทำที่เขาทำร้านรูปเหมือนกันนะลองคุยกันได้ถ้าเผื่อเรื่องรูปเรื่องอะไร
ว้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
เออเอาบันเทนเขาติดต่อแล้วอ่ะ
อ้าวไม่แนะนำพี่เดซี่ต่อ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่าเดซี่อยู่หรือเปล่าเดซี่เหม่อเปล่า
เนี่ยเบบี้อะ
อ่า
ตาพี่ตาครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อว่าไงครับ
นี่ไม่
ครับพี่สรุปแล้วครับพี่
เป็นไงบ้าง
ก็คือเอาเอาตามที่พี่บอกแหละครับบัตรสี่สิบใบกับเงินสี่สิบเอ็ม
อ่าแล้วก็ส่วนอ่าเดี๋ยวตรงนี้รับไปตรงนี้ก่อนแล้วก็ส่วนของเซตซิโร่เดี๋ยวผมขอถกกับหลังบ้านก่อนว่าว่าจะเป็นทางสภาจ่ายหรืออะไรยังไงนะครับแล้วกันครั้งนี้
โอ เคได้ครับพี่ตา
น่าจะเรียกพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่าตรงนี้บังบังอยู่ไหมบังอ่าบังไปกดน่าจะไปกดเงินสักครู่ครับ
อ่าแล้วก็ใครที่
อ่ะแจ๊แจ๊ขอขอเบอร์พี่เกณฑ์ไปเลย สักคนก็ได้ที่เขาจะติดต่อเรื่องส่งกระท่อมกัญชาคนไหนดีครับเกต
อ่า
เอาเอาเบอร์ให้ให้เขาเขาจะเป็นคนตามเรื่องว่าแบบ ไม่เกินวันที่ยี่สิบนะอะไรเงี้ย
อ่ะ ได้ครับเจเจไปที่เจ เดี๋ยวเอาเบอร์น้องผมไปเลยก็ได้ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดครับ
เฮ้ยเบอร์สวยจัง
สี่ห้าหกเจ็ด
สี่สี่ห้าหกเจ็ด
อันนี้เบอร์เข้าเมืองเลยจริงๆเหรอหรือว่าประมูลเนี่ย
เข้าเมืองพี่
อันนี้
เฮีย
ครับ
เบอร์มันเบอร์มันโชคดีครับ
เยเค
พี่ตาอันนี้คือกำหนดส่งยี่สิบเหมือนแก๊งอื่นใช่ไหม
ยี่สิบเหมือนกันยี่สิบเท่ากันใช่ใช่ใช่
อ่ากำหนดส่งไม่เกินวันที่ยี่สิบเดือนหน้านะครับ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่า
มี่มันทำ
ใส่
มีมี
ดี
ใส่ใส่ตู้บ้านเอาไว้เลยถ้าถ้าครบแล้วค่อยแจ้งครับหรือว่าถ้า
คือคือเกตไปกระจายให้น้องเสร็จแล้วใส่ตู้บ้านเลยไม่ต้องเทนะใส่ตู้บ้าน
ๆโอเค ครับ
ใช่
เดี๋ยวแจ้งมาเดี๋ยวมีไปดึงให้
ได้ครับเสียดายเนาะตอนนั้นอ่ะพี่ต้า
แล้ว ทำไมอ่ะ
ที่หมอพกมาแสนกี่ใบนะไอ
แสนแสนมีแสน
โอ้โห
แสนใบ จกไม่ทันประเทศมันรีก่อน
ดึงดึงได้แค่สองหมื่น
เฮีย เอ้ยเอ่อไม่ต้องโพนะเดี๋ยวเอาไปโพนะอย่าเอาไปโพนะไม่เอาไม่เอาแบบไม่โพนะ
เสียดายเสียดาย ได้ครับได้
อ่าครับโอเคก็ได้อย่างบางบางจัดการเลยจ้ะ
ได้ครับแล้วก็
กระเป๋า อะไรครับ
กระเป๋า แปดหนึ่งห้าครับ
ดูรองเท้าหนูสวยปะเมื่อเช้าหนูไปใส่บาตรทำบุญมาแล้วก็รองเท้าหายก็เลยขโมยรองเท้าวัดมาเป็นไง
รองเท้าพาหน้านี้
เรียบร้อยครับ
โอเค ครับ
ก็มันไม่มีรองเท้ากลับ
พี่ต้าขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
บ้านอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ต้าครับแล้วก็บ้านเวลห้าตอนไหนครับพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้คุยเลยวันนี้คุยเลยก็ไม่เกินมันแน่ไม่เกินอังคารนี้แหละอังคารอัปเดต
อังคารอีกแล้วเหรอพี่
อังคารนี้ไงก็เมื่อวันอังคารผมบอกไม่ขอเวลาไม่เกินเจ็ดวันอยู่แล้วไม่เกินอังคารนะ
ใช่เหรอตอนนั้นพี่ก็บอกมันวันอังคารนะจริงๆนะ
ก็อังคารนี้แหละก็เพิ่งพูดเมื่อวันอังคารที่พูดว่าอังคารคือเพิ่งพูดวันอังคารประชุมนะ
เอา เอาเอาง่ายๆอ่ะอังวันอังคารนี้ก็คือ เสาร์สองอังคารแล้วพี่อังคารแรกพี่บอกบอกว่าอังคารแล้วพี่ก็คุยบอกว่าอ่าได้อังคารนี้ก็คือ พี่เรียกมาคุยว่ามันได้
เราเพิ่งประชุมเราเพิ่งประชุมเมื่อวันอังคารนี่นา
แล้วก็อีกอังคารหนึ่งพี่ก็บอกว่าประชุม
มันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้วแต่มันเสร็จแล้วจริงๆมันเหลือแค่วันนั่นแหละมาเคาะกันเรื่องนี้แหละก็เราเรา
แต่ อ๋อ ขออีกแล้วเหรอพี่เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอ่ะ
ก็อ้าวพอพอพี่บอกฮอเช่าพวกเองก็ไม่โอเคอ้าวพี่บอกโนสไนพวกเองก็อยากสไนพี่ก็ไปคุยเขาว่าเออสงสัยต้องลงสไนว่ะสงสัยฮอต้องไม่พี่ก็อุตส่าห์ไปคุยกันมันก็มันก็ต้องรอดิโอ
เอ๊ะ
ถ้าเผื่อเองโอเคนะมันลงตั้งแต่อังคารที่แล้วแล้วแต่นี่พอจะลงแล้วพวกเองไม่โอเคไง
ไม่ ไม่เกี่ยวเลยพี่ต้าผมบอกให้นะถ้าสมมติว่าไม่ว่าจะเช่าหรือทนายมาเอาแต่มันมีทนายมาใช่ไหมล่ะโอเคได้ได้ครับ
ก็พี่ก็ไปบอกเขาเมื่อคืนนั่นแหละว่าแบบเมื่อวันซืนเนี่ยว่าแบบเออสงสัยต้องลงสไนว่ะเดี๋ยวเขาเขาเขาอยากลองกันอะไรเงี้ยก็ให้ลองก่อนถ้าเผื่อมันไม่กระทบ
สสภารับบ้างไหมครับสภา
gameplay ก็มีได้แล้วหรือว่าถ้ามันกระทบเราจะออกแบบว่าให้เล่นเฉพาะในนั้นในนี้อะไรก็ว่าไป
ได้ครับพี่ดีแล้วพี่มันมีพวกแบบพวกคนดูแม่ง
หรืออ่า
donate ผมตลอดไอ้เก็ตฮอเช่าตู้แดงเนี่ยผมเบื่อจัด
เอาเจ้าตัวแดงไอเทฟเฟอร์หรือเปล่า
เออ โอ้ไม่รู้อ่ะพี่เยอะแยะอะ
เออ
นั่นแหละผมก็ก็ดีครับถ้า
เดี๋ยว
ถ้าถ้าถ้าผมแบบว่าเอา
ที่ที่ที่ช้าเนี่ยเพราะว่าเพราะว่ามัวมัวเถียงกันเคาะกันนี่แหละแบบกลัวเออมันสองสองเว
ได้ครับแต่มันก็คอแล้วใช่ไหมคอเป็นยังไงอ่ะพี่
เสร็จแล้วมันเสร็จหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่ตัดสินใจเลยว่าเอาแบบไหนเพราะถ้าลงไปแล้วเนี่ยแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
ครับแต่
เหมือนเหมือนเรื่องเหมือนเรื่องมีดเราเนี่ยที่ถ้าผมจะแบบเอาไม่ให้ไม่ติดพิษอะแล้วคนที่เขาตีไปแล้วมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอะ เหมือนเออเพราะฉะนั้นเลยแบบอยากวิเคราะห์
ใช่น้องน้องผมน้องผมหมดไปเก้าสิบกว่าเอ็มอ่ะ
ติดไหม
ไอ้ภูมิไม่ติดเลยครับ ไม่เก้าไอ้ภูมิหมดไปเก้าสิบส่วนไอ้ตั้มหมดไป ร้อยกว่าเอ็มยังไม่ติดเลย
อ่ะโอเคแล้วอ่ะตังค์เนี่ยลองไปตีดูโอ้โหอย่าเพิ่งไปตีเลยเก็บตังค์ประมูลรถจะมานะ
ครับครับมามาวันไหนนะพี่วันนั้นผม
อ่าเออ ไม่รู้ไม่รู้ประมูลรถไม่รู้เลยไม่รู้แต่ว่าเคยมีถามพอพอมันเริ่มมีมีรถเข้ามาให้เลือกแล้วอ่ะคือซื้อต้องบอกว่าประเทศซื้อมาลงให้นะไอ้รถพวกเนี้ย
อ๋อ
ซื้อมาแต่ก็เยอะอะก็หลักหลักหลักแสนอ่ะ ก็เลยคิดว่ามันนั้นก็มีประมูลได้แล้วสิในเมื่อมีโมเดลพวกนี้แล้วก็คือประมูลได้แล้วแต่ก็ต้องซื้อเพิ่มแต่ไม่เป็นไรนั่นแหละ
อืม อ๋อ
อ่าก็เลยก็คือตอนแรกที่ไม่มีประมูลเพราะหาโมเดลไม่ได้ตอนนี้คือมีมีโมเดลเพียบเลย
โอเค ใช่ครับโมเดลเยอะเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็ก็ก็จะประมูลแล้วล่ะ
ครับ ได้เลยครับพี่ตาพี่ต้าแล้วก็ไอ
ได้ พูดไว้ก่อนไม่ใช่อะไรเดี๋ยวเอาตังค์ไปตีมีดหมดแล้วเดี๋ยวมาร้องว่าไอ้เหี้ยประมูลมาไม่บอกเออ
<coughs> คอ อ่ะ ครับไอ้นั่นน่ะคอร์สดีๆนะพี่ต้าสี่ร้อยกว่าเอ็มนะครับที่บ้านเวลห้าที่จะอัพได้อ่ะพี่เดี๋ยวบอกไว้ก่อน
เออ
ครับครับ
ไม่รู้แหละไปลำไปดูเอาวะ
อ่ะผมก็บอกไว้กันนะโอเคครับครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเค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 เออครับ